สวัสดีครับ สมาชิกของ ทรรศนะฟุตบอล VIP นะครับและรายแอด @สปิโนซ่านะครับวันนี้กลับมาเจอกันนะครับกลางเดือนวันศุกร์ที่ 15 มกราคมนะครับโปรแกรมฟุตบอลวันนี้เต็มไปด้วยความน่าสนใจนะครับให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเยอะมากนะครับในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอล 2 คู่นะครับทั้งลีกใหญ่และลีกรองอย่างละ 1 คู่นะครับเริ่มกันที่ลีกใหญ่ครับไปกันที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับเป็นเกมโรมดาร์บี้แมตช์ครับเป็นการเจอกันระหว่างลาซิโอเปิดบ้านพบกับโรม่านะครับคู่นี้ถือว่าสูสีครับแม้ผลงานภาพรวมของลาซิโอจะตกลงไปนะครับในซีซั่นนี้แต่ผลงานช่วงหลังครับทางกุนซือซิโมเน่อิซากิเนี่ยเริ่มปรับจูนทีมให้มีความลงตัวมากขึ้นครับแท็กติก 3-5-2 เกมรับเหนียวแน่นมากขึ้นครับแผงกองกลางปั้นเกมได้ค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็คู่กองหน้าอย่างเฟลิเป้ไกเซโดจับคู่กับ ชิโรอิมโมบิเล่ครับสามารถชงเองกินเองได้วันนี้ครับเจอกับทางโรม่าครับซึ่งอันดับเกรดนักเตะเนี่ยอาจจะดีกว่านะครับแต่ผมมองว่าโรม่าช่วงหลังเนี่ยเป็นบอลที่ไม่ค่อยนิ่งนะครับหลังจากที่เกมรับเนี่ยยังเปราะนะครับแล้วก็แท็กติก 3-4-3 ของทางเปาโลฟอนเซกาช่วงหลังเนี่ยเริ่มถูกจับทางได้มากขึ้นครับตรงนี้ครับผมมองว่าโรม่าเนี่ยมีแผงหลังที่น่าเป็นห่วงนะครับแล้วก็การยืนระยะเนี่ยยังดูแลหวังผลลำบากนะครับกำแพงครับเปิดมาให้ที่หมาป่ากรุงโรมครับเป็นต่อ 0.25 คนครับเป็นบอลที่สูสีเป็นบอล3หน้าเชียร์2หน้าของทางลาซิโอครับมองว่าวันนี้จะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยเชียร์บอลรองเชียร์อินซีฟ้าขาวลาซิโอนะครับส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลลีกา2เยอรมันนะครับเป็นการเจอกันระหว่าง Greuther Fuerth เปิดบ้านพบกับพาเดอร์บอร์นครับ Greuther Fuerth อันดับดีกว่านะครับแต่ผลงานช่วงหลังเนี่ยเริ่มแกว่งตกลงไปนะครับปัญหาหลักคือเกมรุกเนี่ยอาจจะโอเคนะครับแต่เกมรับเนี่ยค่อนข้างเปราะนะครับแล้วก็สภาพทีมมีปัญหามากกว่าครับวันนี้ครับเจอกับทางพาเดอร์บอร์นซึ่งผลงานช่วงหลังเริ่มตั้งหลักนะครับในลีกา2ได้เป็นทีมที่เกมรุกเนี่ยอาจจะไม่ดุดันครับแต่เกมรับครับมีความเหนียวแน่นมากขึ้นการเล่นแบบจิริยะเนี่ยหวังผลได้มากกว่ากำแพงคุณครับเปิดมาให้ที่ Greuther Fuerth ครับเป็นต่อ 0.25 ผมมองว่าชั่วโมงนี้ทางพาเดอร์บอลเนี่ยไม่เป็นรองนะครับแล้วก็อย่างน้อยเชื่อว่าวันนี้จะบุกมาเก็บ 1 แต้มกลับออกไปได้เชียร์บอลรองเชียร์ทางพาเดอร์บอลนะครับวันนี้ครับ2ในคลิปนี้ฟุตบอลคือวันศุกร์เชียร์บอลรองนะครับเชียร์ลาซิโอและเชียร์พาเดอร์บอร์นเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ